สวัสดีจ้ากินข้าวนำกันเด้อ มึงไปนั่งห้อยขาโดยโต ไปนั่งห้อยขาอยู่ตรงประตูป่ะ จะได้ไม่ยุงจะได้ไม่กัด นั่งมานั่งตรงนี้ นั่งดูโต นั่งลงนั่งตรงนี้ เออดูโตดู ดูโตนี่น่ะ ยุงตัดยุงจัดเลยนะ มาจ้าพี่น้อง เอาหลานไปนั่งข้างนอก จะได้เย็นดี เสียงดังนะเดี๋ยวยายอัดคลิปอยู่ เดี๋ยวมีคนโดดออกมาจากคลิป ยายอัดคลิปอยู่นะครับ โตโตมาหาเห่า <laughs> โตมันหาเห่าให้ตามัน <laughs> เห็นไหม หนึ่งสองสามเห็นไหม เอาของเล่นเทลมาให้ถุงอ่ะ เทลมาเลย เห็นไหมเทลได้ เทมาดิ เทมาเล่น เทออกมาเล่น <laughs> โตมันเรียก เก่งมาก เยอะเลย ของเล่นเยอะเลย รถ ขับรถบึนบึน อ่ะขี่รถ ขี่รถไปเที่ยวไหนดีวะ ดูดิ รถ ขับรถบึ้นๆนะ ขับรถบึ้นๆ ยายอัดคลิป แบตเตอรี่หมด แบตเตอรี่หมดยายบันทึกเทปเนาะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้ ไปก่อนนะพี่น้องเด้อบ๊ายบาย